สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะก็วันนี้มาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมก็ในสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นการสรุปตัวงานนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว iPad นะครับผม mini ห้านะครับผมปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับผมตัวนี้ก็ลูกค้ามาในการที่จอเสียนะครับผมนี่จอตัวเก่านะครับแตกด้วยแล้วก็เสียนะครับเสียในส่วนของซีกฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นสีขาวเลยนะครับเป็นเส้นนะครับผมแต่ฝั่งนี้ยังใช้งานได้อยู่การทัชสกรีนยังปกตินะครับในส่วนของตัวจอเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของจอในก็คือของลูกค้าเสียนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นจอยกชุดนะฮะมันต้องเปลี่ยน ทั้งชุดเลยนะครับผม ก็ตัวนี้เรา ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะผมก็ใครที่ติดปัญหาในส่วนของจอเสีย iPad จอเสียหรือว่าเปลี่ยนแบตหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะก็สามารถเข้ามาใช้บริการกับทางร้านได้นะผมก็ทางร้านนะฮะรับซ่อมทุกอย่างนะผมยกเว้นเครื่องปริ้นนะครับก็ สะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะผมทางร้านนะฮะก็จะมีอยู่สี่สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall แล้วก็แถวไอฟิลบางนานะผมก็เป็นสำนักงานใหญ่นะผมตรงนั้นนะครับผมใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะผมหรืออยากจะสอบอ่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะผมไม่ว่าในช่องทางของ Facebook Fanpage นะครับหรือว่าในช่องทางของ YouTube นะผมก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะผมก็เดี๋ยวจะมีทางแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ